อ่า
บอกอ๋อออกไปแล้วออกไปแล้วน่าจะอยู่ในกองงานเราก็ตามเข้าไปเลยพอตามเข้าไปปุ๊บมันนั่งคุยกันอยู่เราก็เลยใช้ให้เด็กบ้านเราอะซื้อข้าวมาเอาไปให้มันกินเลยเนี่ยแล้วก็บอกมันด้วยว่ามื้อสุดท้ายแล้ว
พูดอย่างนี้เลยเหรอ
กินข้าวอ่าครับ
แล้วเด็กก็ทำตามอย่างที่พี่ศักดิ์บอกใช่ไหมฮะ
ทำตามทำตามก็เอาเอาข้าวไปให้
อ้าว ครับซึ่งพี่ศักดิ์ก็มองอยู่มองอยู่มองอยู่เอ่อ
มองมอง คือ
ข้างนอกถูกไหม
ใช่ใช่คือให้มันกินข้าวให้อิ่มก่อน
มองอยู่ไกลๆอ่ะเอาง่ายๆมองอยู่ไกลๆอ่า
อ่า ครับ คือให้มันกินข้าวให้อิ่มก่อน
อืม
มันนั่งกินข้าวได้สักพักแล้วมันอิ่มแล้วผมก็เดินเข้าไปเลยเข้าไปถึงก็แทงเลยแทงไปประมาณแปดรู
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปอาจจะมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและการใช้ภาษาซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะกับรายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะสำหรับ อี พี นี้มีคอมเมนต์มานะว่าพี่โค้กทำไมแขกรับเชิญพี่โค้กอยู่แถวนครบาลหมดเลยไม่มีมาภูธรเลยนะแล้วก็ทำตามคำเรียกร้องครับเรามาภูธรนะและเป็นภูธรที่ไม่ธรรมดานะครับซึ่งเป็นหัวเรือกาญจนบุรีเลยนะครับไปพบกับเขาเลยดีกว่านะครับพี่ศักดิ์ดาวดำนี่นะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนครับพี่
ครับสวัสดีครับผมพงศักดิ์จันดีครับหรือเพื่อนๆเรียกว่าศักดิ์ดาวดำครับ
พี่ศักดิ์
ครับ
ออกมากี่เดือนกี่ปีกี่วันแล้วครับตอนนี้
ออกมาวันที่สิบห้ากันยาครับ
พี่ศักดิ์นี่เคยดูรายการผมไหมช่อง YouTube
เคยครับเคย
เคยใช่ไหมฮะตั้งแต่ออกมาตอนที่ผมติดต่อพี่ศักดิ์มาเหมือนว่ามีน้องๆมาบอกพี่ว่าเออมี อี พี ที่อยู่ในกาลครั้งหนึ่ง
ครับ
ซึ่งพูดถึงชื่อผม
ครับ
อ่าแต่ทีนี้ว่าเป็นในมุมมองของแขกรับเชิญก็คือเล็กอันธพาลถูกไหมฮะทีนี้พี่ก็เลยว่าอยากจะพูดในมุมของผม
ครับผม ครับ ครับ
อ่าอยากมาบอกว่าเหตุการณ์วันนั้นมันจริงๆแล้วมันเป็นยังไง
ครับ
ในมุมของพี่ศักดิ์ถูกไหมฮะ
ครับ
อ่า ศักดิ์ดาวดำเนี่ยนะฉายานี้ได้ได้มายังไงอะพี่ความหมายมันมายังไงครับ
ครับ คือความหมายคือเราชอบคำว่าดาวดำนี่เราชอบคือเราขึ้นไปบนซอยเราก็ไปตั้งแก๊งกันสามคนสามคน
เริ่มแรกเลยสามคน
สามคนครับ
ครับ
แล้วพอผมลงมาลงมาจากซอย
ครับ
พอลงมาจากซอยปุ๊บไอ้พวกแก๊งใหญ่ๆพวกบ้านใหญ่ๆอะไรเงี้ยผมก็ตามเก็บหมด เพื่อที่เราจะขึ้นมาจนเราขึ้นมาจนเราแบบว่าอยู่ตัวแล้วเป็นพ่อบ้านใหญ่แล้ว
วีรกรรมเราทำมาเรื่อยๆจนคนรู้จักคำว่ารู้จักว่าศักดิ์แล้วเราเป็นแก๊งดาวดำ
ครับ ครับผม ครับ
ก็เลยเป็นศักดิ์ดาวดำ
ครับ
ที่คนรู้จักกันมา
ครับผม
เอาละครับนี่นะฮะนี่นะฮะโอ้โห พี่พี่ศักดิ์เป็นคนพื้นเพที่จังหวัด
กาญจนบุรีครับ
เกิดที่กาญเลยฮะ
เกิดที่กาญครับอำเภอท่าม่วงครับ
แล้วโตมาเนี่ยพอประมาณอายุสักเท่าไหร่อะพี่ศักดิ์ถึงจะรู้ว่าตัวเองเป็นเป็นคนที่เริ่มเกเรแล้ว
ประมาณสักสิบหกครับ
สิบหก
ครับพอสิบหกก็เริ่มเที่ยวแข่งรถเที่ยวตีเขายิงเขาอะไรพอเริ่มเกเรเราก็แบบ ยังไงเราพอ จะแต่งงานอยู่แล้ววันนั้นเราไปยิงเขาโดนจับ
อืม
พอโดนจับปุ๊บก็มีผู้ใหญ่ไปประกันออกมา ประกันเสียเงินเคลียร์กันพอเคลียร์กันเราก็ออกมาอยู่นอก
คือโดนแจ้งข้อหา
พยายามฆ่าครับ
พยายามฆ่าอ๋อคือไปยิงเขาแต่ไม่ตายใช่ไหมฮะพยายามฆ่าอ่ะประกันออกมาครับ
ครับ ประกันออกมาก็มาอยู่นอกก็เกเรเหมือนเดิมเกเรจนเข้าไปติดอีกทำร้ายร่างกายมั่ง
ตอนพอ ระยะห่างกันไหมฮะพี่จากที่ประกันออกมาแล้วเกเรแล้วไปติดประมาณ
อะไรมั่ง ก็ ไม่ห่างครับ ไม่ห่างไม่ห่างพอแต่งกันเสร็จปุ๊บออกมาแต่งกันเสร็จปุ๊บก็เกมอีกแล้วก็คดีเพื่อพยายามฆ่าเนี่ยพอเข้าไปเราก็เริ่ม
เป็นคดีเก่าใช่ไหมฮะคดีหรือว่า
คดีใหม่ครับ
คดีใหม่อีกเหรอโอ้โหพี่ศักดิ์นี่เกเรตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆเลยนะโอ้โห
ครับ เราก็เริ่ม ครับ เราก็เริ่มเกไปเรื่อยเกไปเรื่อยพอเข้าไปข้างในปุ๊บเก
ครับ เข้าไปข้างในในที่นี้คือ
เข้าไปในเรือนจำครับ
อ๋อคือครั้งนี้ไม่ประกันแล้ว
คือไม่ประกันแล้วเข้า
คดีนี้ก็คือพยายามฆ่า
ครับ
แล้วอายุตอนนั้นเท่าไหร่ครับ
สิบแปดสิบเก้าครับ
อ๋อสิบแปด สิบเก้าซึ่งมันเป็นข้ามผ่านในวัยเด็กไปแล้วเรือนจำแรกพี่ศักดิ์เข้าไปเรือนจำอะไรครับ
ครับ กาญจนบุรีครับ
เรือนจำจังหวัดนะฮะ
ครับ
เรือนเรือนจำจังหวัดกาญจนบุรีความรู้สึกแรกของที่พี่ศักดิ์เข้าไปเนี่ยฮะกับเหยียบคำว่าคุก
ครับ
ความรู้สึกพี่เป็นไงฮะตอนนั้น
พวกพวกเรามีข้างในอยู่แล้วคือก็คือไม่กลัวอะไรครับก็เข้าไปก็มันจะมีต้อนรับน้องใหม่กันแต่ผมไม่ยอมเก็บผมไม่ได้
ที่เรือนจำเนี่ยเข้าไปเนี่ยมีทั้งหมดกี่แดนนะเป็นแดนเล็กแดนย่อยหรือว่าแดนใหญ่เลย
ตอนนั้น คือตอนนั้นไม่มีแดนครับ ตอนนั้นคือมันเป็นแดนรวมครับ
อ๋อก็คือว่าเป็นเรือนจำ
ครับ
เอ่อเรือนจำเฉพาะเลยก็คือว่าเป็นแดนเดียวขังรวมกันหมด
ใช่ ใช่ครับ
ไม่แยกคดีไม่แยกโทษไม่แยกอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ ไม่แยกครับแต่พวกคดีอุกฉกรรจ์จะอยู่บนซอย
อ๋อ อ๋อ
แล้วมันข้างข้างในมันก็จะมีแบบว่าซอยแยกพวกเกเร
ครับ
ชุดพวกเกเรพวกอะไรพวกนี้
อ่ะอ่ะทีนี้พี่เข้าไปปุ๊บยังไงฮะ
ครับ ก็ มีมีพวกแบบว่ามา หาเรื่องเราอะไรทำนองเนี้ย
ซึ่งตอนนั้นพี่เข้าไปเนี่ยรอยสักคือยังไม่มีเลยถูกไหม
ยังไม่มีครับก็เหมือนมาลองของเรา
ครับ
เราก็จัดให้ไป
อืม
พอจัดจัดไปปุ๊บเราเริ่มมีชื่อ
ก็คือว่าอยู่ดีๆก็เข้ามาเช็คเราโดยที่
มาเช็คเรา
เราไม่ได้เป็นโจทย์กับเขาเลยใช่ไหมฮะ
ครับครับ
แล้วพี่ศักดิ์ทำไงครับ
คือเราก็ไม่ยอม
อืม
คือจะมาหาเรื่องเรา
ทั้งๆที่เราเข้าไปรอบแรกเลยนะ
ครับ
แต่คือว่าใจเราไม่ยอม
ไม่ยอมครับไม่ยอม
เราเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วถูกไหมฮะ
ครับเราเป็นคนนี้อยู่แล้ว
เอาแล้วฮะแล้วไงครับ
ก็มาหาเรื่องเราว่าเฮ้ยมึงเกเรแล้วอะไรทำนองเนี้ยครับ
ซึ่งคนที่มาหาเรื่องเรานี่เขาเหมือนเป็นขาใหญ่ไหม
นะ ใช่ใช่มึงต้องลงให้กูนะอะไรทำนองเนี้ยผมไม่ยอมก็วันนั้นผมไปนั่งอยู่ที่บ้าน
อ๋อนั่งอยู่ที่บ้านนี่ก็คือว่ากลุ่มที่พี่ศักดิ์กินอยู่ด้วยกันใช่ไหมฮะอ่าพี่ศักดิ์นั่งอยู่แล้วไงฮะ
คือเป็นกลุ่ม ครับ อ่านั่งอยู่ในบ้านก็เข้ามาหาเรื่องเราจะมาเตะเราเราไม่ยอมเลยเราไม่ยอมเราก็ลุกซาดกันเลย
การอยู่ของภูธรเนี่ยเรือนจำต่างจังหวัดสมมติว่ากรุงเทพใช่ไหมที่ผมเอ่อเคยไปสัมภาษณ์มาก็จะอยู่กันเป็นบางแล้วต่างจังหวัดเนี่ยการเป็นอยู่บ้านหนึ่งบ้านหนึ่งนี่เขาอยู่กันแบบไหนตำบลอำเภอหรือว่าไงพี่
เขาอยู่เป็นตำบลเอ้ยเป็นอำเภอเป็นเป็นอำเภอครับเป็นอำเภอ
ตำบล อำเภออ๋ออ่ะฮะ
คือท่ามะกาคือท่ามะกา
ครับ
มันจะมีหัวเรือท่ามะกาหัวเรือท่าม่วงผมอยู่ท่าม่วงอ่าผมก็เป็นหัวเรือท่าม่วง
ครับ อืม อ๋อครับ
ตัวเมืองมันก็ยังมีหัวเรือของมันก็มาหาเรื่องเราเราก็ลุกซาดกันเลยใส่กันเลยจนแบบว่าเขาจับกันขึ้นซอยพวกผมขึ้นซอย
ต่อยกันเลย อ่า
จับพวกนั้นขึ้นซอย
ครับ
ลงมาก็มาตีกันอีกพอตีกันปุ๊บเขาก็จับย้ายเรือนจำเลยจับผมย้าย ย้ายไปเขาบิน
ย้ายไปเขาบินซึ่งตอนก่อนที่ย้ายไปเขาบินเนี่ยพี่ศักดิ์ตัดสินยังครับ
ครับ ตอนนั้นตัดสินแล้วครับ
อ๋อตัดสินมาทั้งหมดกี่ปีครับกับคดีพยายามฆ่าล่าสุดนี้
ตัดสินมาสิบปี
นะพอตัดสินปุ๊บก็มีเรื่องมีราวฮะพี่ที่พี่เล่าแล้วก็สุดท้ายก็โดนจับย้ายไปที่
ครับ เข้าบิน
เรือนจำเขาบินเพราะว่าเราเราเป็นคนกาญจนบุรีถูกไหม
เข้าบิน กาญจนบุรี
ทีเนี้ยย้ายไปเรือนจำเขาบินน่ะเรือนจำจังหวัดเออเป็นเป็นของราชบุรี
มันเป็น ครับ
อ่า
แล้วที่ผมย้ายไปคือมันเป็นเรือนจำเปิดใหม่คือเราไปอยู่ก่อนเราได้เปรียบอยู่แล้วผมก็ไปอยู่ คือก็เป็นพ่อบ้านของเมืองกาญตอนนั้นมันจะมีย้ายไปก็
อ่ามีประจวบ
ประจวบราชบุรี
ราชบุรี
และกาญจนบุรี
กาญจนบุรีซึ่งเป็นสามจังหวัด
ครับ สามจังหวัด
ที่ย้ายไปตอนคุกเปิดเลย
ครับมันจะไปเปิดอยู่แดนเดียวคือเหมือนมันจะชิงกัน
อ๋อ ซึ่งตอนนั้นสามบ้านนี้ใครจำนวนคนเยอะสุดนะ
มัน ช่วงย้ายไปก็มันก็เท่าๆกันแหละ
เท่าเท่ากัน
ครับห้าสิบคนได้
อ่าแล้วไงต่อ
ก็ย้ายไปก็อยู่กันก็อยู่กันก็ไม่มีอะไรตอนแรกพอตอนมาตอนหลังมันย้ายกันมาเยอะพอย้ายกันมาเยอะก็เขาก็จับพวกเราย้ายแดนแบ่งแบ่งแดนกันผมไปอยู่แดนเจ็ดพอไปอยู่แดนเจ็ดปุ๊บผมไปตีกับเด็กประจวบเหตุการณ์วันนั้นคือเรื่องทวงหนี้กันคือเด็กในบ้านเราเนี่ยไปทวงหนี้เขาแล้วทีนี้ไอ้ทางนู้นมันกวดกวดตีกวดแทงมาปุ๊บเราก็เขาเราเข้าไปฝั่งแล้วตอนแรกเด็กประจวบนี้มันก็ทุกๆกับเรานี่แหละ
ตีกันเรื่องเพราะ ก็คือเหมือนแบบว่าก็
เป็นพวกกัน
เป็นพวกกันผูกกันอยู่เหมือนกันอืม
อ่า พวกกันอยู่ใช่ เด็กบ้านเรามันไม่ยอมถ้าอย่างนั้นก็ต้องลุยกันแล้ว
อ่า
เออเพราะเราเสียไม่ได้
ครับผม
เออลุยกันพอตีกันเสร็จเราโดนย้าย
ตีกันนี่มีการใช้อาวุธไหมฮะตอนนั้น
ก็มีการใช้อาวุธไม่มีมีก็เจ็บ ต่างคนก็ต่างเจ็บกัน
ก็คือว่ายกพวกเนี่ยระหว่างบ้านเรา
กลับบ้าน
ก็คือบ้านการกับบ้านประจวบเลยทีเนี้ยคนจำนวนคนเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยต่างคนต่างประมาณกี่คนนะ
ครับ มีเป็นร้อยเหมือนกัน
มีเป็นร้อยเลยเหรอ
มีเป็นร้อยเหมือนกันที่ตีกัน
โอ้โหแสดงว่า งานใหญ่เลยนะ
ครับแล้วเขาก็จับพวกหัวเรือแต่ตอนที่ผมอยู่เขาบินเนี่ยผมย้ายจากแดนเจ็ดไปแดนห้าผมก็ไปเป็นพ่อบ้านแดนห้าผมก็ไปเปิดบ่อนไฮโลบ่อนไพ่อะไรทำนองนี้
ครับผม
มันมีเด็กเมืองกาญชื่อไก่หลวงไก่แต่หลวงไก่เนี่ยคือไปอยู่อีกบ้านหนึ่งไปอยู่เด็กกรุงเทพ
ไปอยู่กับบ้านกรุงเทพ
ครับแล้วผมเปิดบอลปุ๊บเนี่ยผมจะได้เก็บค่าส่วย
ก็คือเป็นสัมปทานอ่า
ค่า ครับสัมปทานไอ้หลวงไก่นี่ก็มาแบบว่ามาขอแบ่งเราก็เห็นว่าเป็นเด็กเมืองกาญเราก็ให้แบ่งพอเราให้แบ่งไปปุ๊บเหมือนไม่พอก็มาขอแบ่งอีก
ครับ
ก็บอกว่าขอแบ่งอย่างเงี้ยไม่ได้คือได้ส่วนนี้ก็ได้ส่วนนี้ไปจะมาเอาอีกไม่ให้แล้ว
ครับ
ครับเพราะว่าผมต้องเลี้ยงเด็กบ้าน
ไอ้ส่วนที่แบ่งให้อ่ะคือแบ่งได้เท่านี้
ครับ
ถ้าจะมาเอาอีกอ่ะคือให้ไม่ได้แล้วอ่าอ่ะโอเคครับแล้วไงต่อ
ให้ไม่ได้แล้ว พอให้ไม่ได้ก็มีแพ้กันแบบว่าก็กินใจกันนะ
อ่าคือคือมีแผลในใจแล้วเก็บไว้ในใจแล้ว
ใช่ ใช่มีแพ้ในใจแล้วไอ้ตัวผมเองผมไม่รู้หรอกว่ามีแพ้ในใจกับผม
อ่าซึ่งซึ่งพี่ศักดิ์ไม่รู้หรอกว่าเขาคิดอะไรอยู่นะตอนนั้นใน
ผม ครับ เออไม่รู้ไม่รู้พอไม่รู้ปุ๊บแล้วก็มาตีกับเด็กประจวบนี่แหละพอตีกับเด็กประจวบปุ๊บเขาก็จะจับหัวเรือย้ายพอเขาจับย้ายก็มีมันไปด้วยมีมันไปกับเรานี่แหละทีนี้ย้ายไปทอภูมิ
เรือนจำทองผาภูมิใช่ไหมเนี่ยนะฮะเนี่ยนะฮะเนี่ยนะจุดพีคเริ่มเข้ามาแล้วนะฮะถ้าใครติดตามรายการผมอ่ะไปดูใน
ครับ
อี พี ของเล็กอันธพาลนะฮะอยู่เรือนจำทองผาภูมิซึ่งมีเรื่องกับพี่ศักดิ์ดาวดำเนี่ยนะฮะ
ต้องกับกู
เออ
มึงอะต้องกับกูคนเดียวไอ้สัตว์
เออ เออ
มึงอย่าไปเด็กเล่นกับเด็ก
เออ
มึงอะต้องกับกู
เออ
เออ
มานี่มาที่กู
อ๋อมาที่กู
เออ
เออ
กูเลย
เลย
ตอนนี้รู้แล้วรู้แล้วว่านั่นมาจากไหน
อ่าใช่
อ่า
รู้แล้วถ้าเป็นผมผมรู้แล้ว
อ่าเนี่ยจากกูเลยอ่ะ เราจะเริ่มในมุมมองของพี่ศักดิ์แล้วนะฮะทั้งหมดกี่คนครับวันนั้นย้ายไป
วันนั้นย้ายไปก็ประมาณทั้งสามสิบน่าจะได้เพราะมีเด็กบ้านเราไปด้วยก็ย้ายไปถึงปุ๊บเราก็ไม่รู้หรอกว่าในใจเขาคิดยังไงกับเราเราก็ว่าให้อยู่ด้วยกันเนี่ยแต่เขาไม่อยู่แต่พวกชุดเล็กอันธพาลเนี่ยคือเขาไปก่อนเขาไปก่อนหน้าเราแล้ว
เขาอยู่ก่อนเราแล้ว
เขาอยู่ก่อนเรา ไอตัวผมเองเนี่ยผมไม่มีอะไรกับเล็กอันธพาล
ก็คือไม่เคยรู้จักกันเลยเลย
ครับไม่เคยรู้จักกัน
ไม่เคยสัมผัสอะไรกันเลยด้วย
ใช่ไอ้หลวงไก่เนี่ยคือว่ามันไปปั้นคือมันไปปั้นว่าไอ้นี่พ่อบ้านเมืองกาญนะอะไรเงี้ยไอ้นี่แม่งมันเจ๋งมันอะไรทำนองนี้
แท้จริงแล้วอ่ะคนที่หลงไก่เนี่ยย้ายไปกับเรากับเรารถคันเดียวกันแท้ๆ
ครับ อ่าแล้วเด็กบ้านเดียวกันคือเหมือนมันจะล้มเราฟั่มเราแล้วมันจะขึ้นอะไรทำนองนี้
แผลในใจที่ตอนสมัยอยู่ที่
ราชบุรี
ราชบุรีอ่าเอาแล้วนะ
เขาบิน ก็พอไปถึงปุ๊บผมก็ไม่รู้นะว่ามันไปปั้นกับอะไรพวกเล็กอันธพาลนะอยู่ได้ประมาณสักพักพวกเล็กอันธพาลเนี่ยคือเขาก็เดินมาถามเราว่าเนี่ยละศักดิ์ดาวดำพ่อบ้านเมืองกาญแล้วอะไรเงี้ย
ตอนนั้นพี่ศักดิ์ทำอะไรอยู่ฮะตอนนั้น
ตอนนั้นนั่งกินกาแฟอยู่
นั่งกินกาแฟอยู่เข้าไปอยู่นี่ประมาณกี่วันกี่เดือนแล้วฮะที่ก่อนที่จะเล็กอันธพาลเดินมาถาม
ก็อยู่ได้ประมาณสักเดือนหนึ่งได้มั้งต้อมหน้าลาย
อืม
ที่ว่าไปกับเล็กอันธพาลถามเราว่ามึงชื่อศักดิ์ดาวดำเหรอพ่อบ้านเมืองกาญเหรอ
ครับ
หัวเรือเมืองกาญเหรอเออมึงจำหน้ากูไว้หน้าอะไรทำนองเนี้ยเราก็ถามว่าทำไมต้องจำต้อมก็เดินกลับไป
ในวันนั้นก็ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
อ่าก็คือว่ามีแค่คำพูดกัน
อ่า แล้วมีมาวันหนึ่งผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าเขาจะปิดผมผมไม่รู้วันนั้นผมก็ไปกันสามคน
ระยะเวลาห่างจากวันนั้นไหมฮะที่มีปากเสียงกัน
ไม่ไม่ไม่กี่วัน
ไม่กี่วันใช่ไหมฮะอ่า
ไม่ ก็ลงไปดูเปตองกันเราก็คิดว่าไม่มีอะไรแน่ผมเห็นล่วงใกล้แล้วเดินตีวนแล้ววางงานให้ปิดทางนี้ปิดทางนี้คือจะให้ปิดเราพอปุ๊บที่มีพวกเอกกล้วยไม้พวกนี่มันก็อยู่แถวนั้นใช่ไหม
ครับ
เอกกล้วยไม้คือคือพวกเราแล้วก็ดอกดินพอดีวันนั้นจะมาปิดเรานี่แหละเราไม่ได้ตั้งตั้งตัวนะ
อ่าเราก็คิดอยู่ว่าเรายังไม่มีปัญหาใครเลยยังไม่มีเป็นเรื่องอะไรที่แบบว่าร้ายแรงเลยถูกไหมอ่า
ไม่มีคำ ใช่ใช่ใช่พวกดอกดินพวก
ครับ
เอกกล้วยไม้พวกนี้ก็กระโดดลงมาเลยว่าถ้าเล่นไอ้ศักดิ์ก็เหมือนเล่นพวกกูอะไรทำนองนี้
อ้าว
คือไม่ยอมพวกนี้ไม่ยอม
ทีนี้ก็คือพี่ศักดิ์ก็ได้ยินแล้วคือคำพูดนี้ก็เริ่มรู้แล้ว
อ่า อ่า อ่า
ว่าจะมีคนมาทำร้ายเราถูกไหม
มันมันมันล้อมเราเลยแล้วพวกดอกดินกับเอกกล้วยไม้ลงมา
อ่าซึ่งเป็นพวกเรานะอ่าครับ
ใช่ใช่ ลงมาคือไม่ได้พอมีแพทย์จากตรงนี้ทีนี้เราดูแล้วเราจะต้องโดนเล่นแน่เราระวังตัวแล้วมีวันหนึ่งผมไปนั่งอยู่ในกองงาน นั่งในกองงานแล้วมีไอ้หลวงไก่นี่มันเดินมาเฮ้ยสั่งขึ้นไปเคลียร์กับพวกเล็กอันธพาลหน่อยอะไรทำนองนี้เราก็ถามว่าไปที่ไหนบอกว่าขึ้นไปบนโรงเลี้ยงคือมันหลอกเราไปเราก็เชื่อใจมันนะคือมันเด็กเมืองกาญใช่ไหมล่ะ
ก็คือความคิดเราอ่ะก็ยังคิดอยู่ตลอดนะว่าเขาเนี่ยเป็นเด็กเมืองกาญเป็นเด็กบ้านเราอ่ะไม่ไม่น่าอ่า
ความคิดเราไม่มีอะไร เออเรา ใช่ อ่าไม่คิดว่าจะทำแบบนี้ พอขึ้นไปบนโรงเลี้ยงมันปิดประตูชั้นล่างกันเลยมีผมคนเดียวนะที่อยู่ข้างบนเด็กบ้านอยู่ข้างล่างหมดเลย
เด็กบ้านเราอะนะอยู่ข้างล่างหมดเลยพอเราขึ้นไปบนบนโรงเลี้ยงปุ๊บ
ใช่ ใช่ ปิดประตูล้อมเราเลยเพื่อจะเล่นเรามีเด็กพวกชุดเล็กอันธพาลนี้แหละแต่ไม่รู้ว่าใครกระโดดต่อยมาเราเราปัดเราชักเหล็กมาส่วนเลยส่วนแล้วมันล้ม
อ๋อ อ๋อซึ่งพี่ศักดิ์พกเหล็กไปด้วยวันนั้น
ครับคือผมจะพกเหล็กติดตัวตลอดพอมันล้มปุ๊บเราก็จะกดมัน
จะกดในที่นี้คือจะแทงเลยใช่ไหม
คือจะแทงคอมัน
อืม
พวกเล็กอันธพาลก็โดดมาล้อมกัน
อ่าฮะ
โดดมาล้อมเราก็กระโดดออกมาปุ๊บจะไฟกับเล็กอันธพาลเลยพวกมันก็ล้อมเราเนี่ย
คือคนก็คือว่ารอบๆข้างก็คือล้อมล้อมไปหมดแล้วทั้งไทยมุงด้วยแล้วก็ทั้งบ้านพวกเขาหมดเลย
ล้อมหมด ใช่ใช่ ใช่
โดยที่บ้านเราอยู่ข้างล่างถูกไหม
ใช่ ผมก็ระแวงรอบข้างจะมีใครมั่งเราไม่รู้จะไฟกับเล็กอันธพาลเนี่ยคือไส้กันไปแล้วยกหนึ่งตีกันไปแล้วยก แทงกันไปแล้วยกเราก็เด้งออกมาปุ๊บสักประมาณนานเหมือนกันจนนายเป่านกหวีดพอนายเป่านกหวีดปีดปีดปีดพวกเล็กอันธพาลวิ่งหลบหายกันไปพอเหลือผมคนเดียวปุ๊บพวกนายไอ้ซักมึงวางเหล็กหน้าอะไรทำนองเนี่ยผมก็บอกว่าให้ให้นายใหญ่ๆมาคุยกับผมถ้าป้าเนาะมาคุยกับผมผมถึงจะวาง
อ๋อ อืม
เขาก็ไปเรียกป้าเนาะมา
ป๋าหนอนี่คือแสดงว่าเป็นเป็นซีใหญ่เลย
คือ คน ใช่ก็มาคุยเขาก็ให้วางเหล็กคือถ้าผมวางเหล็กอย่าตีผมนะเขาว่ารับปากว่าไม่ตีเรื่องนั้นก็จบไปเขาจับผมขึ้นซอยแถบเล็กสามคนแถบเล็กเนี่ยสามคนแถบผมสามคนแล้วทีนี้พอผมดูแล้วมันปล่อยไว้ไม่ได้ถ้าเอาไว้เงี้ยมันก็อยู่อย่างนี้ผมก็เลยคุยกับเอให้เอขึ้นไปหาบนซอยบอกให้เอเอาเหล็กมาให้เอก็เอาเหล็กมาให้วันนั้นก็นัดกันแล้วว่าบอกกับพวกเอกับไอ้หัวเรือสมุทรสาคร
ฮะ ครับ
คือนาทูลบอกนาทูลเขาก็ถามว่าจะเอาไง ก็บอกวันนี้เดี๋ยวเอาสี่ศพเลยทางหัวเรือสมุทรสาครก็ว่ามันต่อคดีนะต่อคดีก็ต้องต่อกันแล้ว
อืม
เพราะเอาไว้ไม่ได้แล้ว
ความคิดขึ้นมาแต่ตอนนั้นเราตัวเราอยู่บนซอยถูกไหมฮะอ่า
อยู่บนซอยก็เลยนัดกันว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าข้าวต้มมาส่งกลางวันเนี้ยถ้าเปิดซอยปุ๊บเดี๋ยวลงไปถล่มกันเลย
ลงไปถล่มกันเลยในที่นี้คือลงไปข้างล่าง
บุกซอยลงไปเพื่อที่จะไปเพื่อที่จะไปเล่นมันคือวางแผนกันหมดแล้วข้างล่างนี่วางจุดไว้หมดแล้วยังไม่ทันเปิดเอาข้าวต้มเลยทางพวกเล็กอันธพาลเนี่ยคือไปมีเรื่องในกองงานแล้วพวกที่ว่ารวมมันข้างล่างแล้วอ่ะ
อ่าฮะ
มันไม่รอแล้วคือมันก็กดกันเลยจน
อ๋อ
เล็กลงไปกับไอ้กุ้งที่กุ้งตายนะ
อ่าฮะอ๋อกุ้งนะฮะกุ้งสำเร็จ
คือ เอ่อก็ตีตีกันในในกองงาน
ครับ
จนกุ้งล้มลงไปคือเสียชีวิตตรงนั้นแหละ
อ่าฮะ
เล็กอันธพาลวิ่งหนีไปพอวิ่งหนีออกจากกองกองงานไป
ครับ
พวกผมก็สั่งเด็กรวมกันเลยบีบเลยไล่ตอนตอนคือว่าให้อยู่ไม่ได้แล้ว
อ๋อก็คือว่าเอาแบบถอนรากถอนโคนเลยคือไม่ให้อยู่ในที่ที่ที่นี้แล้วอ่ะ
คือให้อยู่ไม่ได้ ถอนล่านถอดโคนเลย ไม่ให้อยู่แล้ว ครับ
อ่าฮะ
ถ้าเกิดว่ามันวิ่งขึ้นซอยไม่ทันก็น่าจะตายหลายคนบีบให้มันวิ่งขึ้นไปบนเรือนนอนมีวันนั้นก็จับย้ายกันเลยพวกเล็กอันธพาลนี่ก็โดนย้ายไป
ครับ
แต่ผมไม่รู้ว่าไปลงไหนมั้ง
ทางโจทย์เราอ่ะ
ครับ
ย้ายหมดเลยทางเราก็ยังอยู่ที่เดิม
ย้ายหมด ยังอยู่ที่เดิม
สุดแล้วสุดแล้ว
เลยเหรอเออ
แล้วไงพอมันถอยสุดปุ๊บเราชนอีก
เราไม่ได้แทงแล้วคือมันสุดแล้วอะ
อ่าสุดแล้ว
เออ
คือยังไงมึงก็
มึงอีกก้าวหนึ่งมึงเลี้ยวมึงเลี้ยว
เออ
มึงเสียเปรียบกูแล้วกูจะแทงแล้วอะ
เออ เออ
เออจบแค่ผลักก็ตายแล้ว
เออใช่
แค่ผลักก็ตายแล้ว
แม่ สับเลยปูดไปนู่นเลย
สับ วิ่งเหรอ
วิ่ง
ไอ้ที่ว่าผมหนีวิ่งหนีเล็กอันธพาลผมไม่ได้วิ่งหนีผมไม่เคยวิ่งหนีใคร
นี่นะฮะนี่นะฮะที่พี่ศักดิ์บอกว่าผมอยากจะมาแก้คำพูดของเล็กอันธพาลในอี
แก้ครับ ครับ
พี ที่ที่ออกรายการผมไป
ใช่
ก็คือในเหตุการณ์ครั้งนั้นที่บอกว่าพี่ศักดิ์ทิ้งเด็กวิ่งหนีที่ที่เขาพูดถูกไหม
ครับครับ
อันนี้คือฟังจากปากพี่ศักดิ์นะครับเราเราเป็นสื่อกลางทีเนี้ยเราก็ฟังทั้งสองฝ่ายนะครับ
ครับ
จะบอกว่าวันนั้นเป็นไงฮะ
ก็วันนั้นก็ผมก็ยังอยู่ซอยอยู่พวกเล็กอันธพาลย้ายไปแล้วเหลือไอ้หลวงไก่
อ่า
ผมก็ไม่ปล่อยเหมือนกันแล้วจนพ่อหลวงไก่มาขอขอชีวิตลูกยังไงก็เด็กเมืองกาญเหมือนกันเอาได้ผมให้พ่อหลวงไก่ก็ติดในนั้นด้วยแต่อยู่ข้างล่างไม่ได้ต้องขึ้นไปอยู่บนซอยหลวงไก่ก็อยู่บนซอยจนปล่อยตัว ผมก็อยู่ที่นั่นมาก็เป็นพ่อบ้านใหญ่พอขึ้นมาเป็นพ่อบ้านใหญ่ก็อยู่มาก็โดนย้ายกลับเมืองกาญอีกโดนย้ายกลับมาเมืองกาญ
ย้ายกลับเรื่องอะไรเรื่องอะไรครับพี่
เรามีอิทธิพลเกิน
อ๋อมองว่าเราอิทธิพลนะควบคุมแบบว่าควบควบคุมแบบ
ควบคุมยาก
ควบคุมยากควบคุมไม่อยู่แล้ว
อ่า
นะต้องต้องเปลี่ยนสถานที่อยู่หน่อยนะก็ย้ายกลับไปที่เรือนจำ
ใช่ใช่ กาญจนบุรี
กาญจนบุรีซึ่งเป็นเรือนจำแรกที่เราเข้าไปอยู่แล้วอ่าทีนี้กลับบ้านเกิดแล้ว
ใช่ ครับพอกลับบ้านเกิดไปถึงปุ๊บก็อยู่ประมาณทักเกือบปีเหมือนกัน
ครับ ครับ
แล้วก็มีสายที่มาล่อซื้อแม่เราเข้าไปว่า
คือถ้าพูดภาษาแบบว่าตามแบบว่าบ้านๆอย่างพวกเราก็คือจี้
จี้
อ่าไอไอคนที่จี้แม่เราเข้ามา
ใช่
อ่าเอาละ
พอปุ๊บเด็กมันมาบอกเราแล้วว่าไอคนนี้เป็นคนจี้เป็นคนจี้จับแม่อะไรทำนองนี้แต่มาบอกนานแล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเข้ามาหรือเปล่าพอดีวันนั้นคือคือแฟนจะมาเยี่ยมเราก็
ครับ ครับ
จะให้พวกไอ้ที่ถ่ายรูปคนใหม่อะที่ทำประวัติคนใหม่
ครับ
มันจะถ่ายรูปได้
ครับ
แล้วผมจะไปถ่ายรูปได้เพราะผมเป็นพ่อบ้านใหญ่ใช่ไหมล่ะ
อ่าก็คือว่าควบคุมได้สั่งได้เอาง่ายๆอ่า
ผมจะ อ่าอ่าคือเดี๋ยวถ่ายรูปให้หน่อยวันนั้นเราก็เช้ามาเราลงมาแต่งตัวเราก็เดินไปให้พวกที่ถ่ายคนใหม่เนี่ย
ครับ
ถ่ายรูปให้เราหน่อย
ครับ
เออคนใหม่อย่าเพิ่งถ่ายมาถ่ายเราก่อนมันก็ได้ได้พี่มันก็หันมาถ่ายให้เราและไอ้คนที่ล่อซื้อแม่เนี่ยมันเข้ามาผมไม่รู้พอเข้ามาปุ๊บพอเราถ่ายรูปเราใช่ไหม
ครับ ครับ
มันลุกขึ้นมาทักเราคือมันคนตรงข้ามกับบ้านเรานี่แหละ
อ่าฮะอ๋อซึ่งมันรู้จักเราข้างนอกอยู่แล้ว
คือ รู้จักข้างนอกอยู่แล้วเราจำได้แล้ว
อ่าจำได้แล้วแต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้
อ่า ยัง
อ่า
คือเราไม่พูด
ครับอ่า
เราไม่พูดพอทักเราเราเราไม่พูดแต่เรารู้แล้วว่าเดี๋ยวเจอกันคือทักมาอ่ารู้เรื่อง
ครับ
ผมก็กลับไปที่กลับไปที่ตู้ล็อกเกอร์
ตู้ล็อกเกอร์
อ่าตู้ล็อกเกอร์นี่คือที่ที่เราเก็บเหล็กเราก็กลับไปถึงปุ๊บเราก็ดึงเหล็กออกมาไม่บอกใคร
ครับ
ก็เดินมาเด็กบ้านก็ถามว่าจะเอาเหล็กไปไหนบอกจะเอาไปลับไอ้ห้าหินรับมีดให้หน่อยไม่อยากให้เด็กบ้านเดือดร้อน
ครับ
เราก็ถือเหล็กเข้าไปเลยเข้าไปในงานคุม
เข้าไปในงานควบคุมเลยเหรอที่ที่ตรงถ่ายรูปตรงนั้นนะนะโอ้โหอ่ะ
ใช่ใช่ จะจะเข้าไปเล่นในนั้นแหละแต่ว่ามันไม่อยู่แล้ว
ครับ อ่า
มันถ่ายรูปกันเสร็จเสร็จแล้ว
ครับ
แล้วมันออกไปนั่งในกองงานเราก็ถามไอ้พวกที่ถ่ายรูป
อ่ะ
ว่าคนใหม่เนี่ยมันไปไหน
อ่า
บอกอ๋อออกไปแล้วออกไปแล้วน่าจะอยู่ในกองงานเราก็ตามเข้าไปเลยพอตามเข้าไปปุ๊บมันนั่งคุยกันอยู่เราก็เลยใช้ให้เด็กบ้านเราอะซื้อข้าวมาเอาไปให้มันกินในเนี่ยแล้วก็บอกมันด้วยว่ามื้อสุดท้ายแล้ว
พูดอย่างนี้เลยเหรอ
กินข้าวอ่าครับ
แล้วเด็กก็ทำตามอย่างที่พี่ศักดิ์บอกใช่ไหม
ทำตามทำตามก็เอาเอาข้าวไปให้
อ้าว ครับซึ่งพี่ศักดิ์ก็มองอยู่มองอยู่มองอยู่เอ่อ
มองมอง คือ
ข้างนอกถูกไหม
ใช่ใช่คือให้มันกินข้าวให้อิ่มก่อน
มองอยู่ไกลๆอ่ะเอาง่ายๆมองอยู่ไกลๆอ่า
อ่า ครับ คือให้มันกินข้าวให้อิ่มก่อน
อืม
มันนั่งกินข้าวได้สักพักแล้วมันอิ่มแล้วผมก็เดินเข้าไปเลยเข้าไปถึงก็แทงเลยแทงไปประมาณแปดรู
ยังไงฮะ ตรงไหนบ้างฮะพี่
ตรง
โทษทีครับ
จุดสำคัญคอคอนี่สามแผล
จุดสำคัญ คอสามแผล
คอสามแผลแล้วก็ตัดขั้วหัวใจแผลหนึ่งแล้วก็สี่ข้างตายคาที่
ตายตรงนั้นเลยฮะ
ตายตรงนั้นนะ
พอแทงเสร็จตอนนั้นพี่พี่ศักดิ์ทำไงฮะ
ก็หนี
แล้วก็เดินออกมา
เดินออกมาเดินคือนายวิ่งมาแล้ว
แล้วคนที่อยู่รอบข้างตรงนั้นเขาเป็นไง
คือเขาก็มุงในในกองงานมันคนเยอะอยู่แล้ว
อืม
คนมันก็สามสี่ร้อยคนนะคือมันมันก็เยอะ
แล้วอย่างพี่ศักดิ์ไม่ได้บอกใครเลยแม้กระทั่งเด็กในบ้านเราด้วยซ้ำ
ไม่บอกไม่บอกพอเราแทงปุ๊บพวกลูกน้องมันเห็นพวก เด็กในบ้านมันเห็น
ครับ
มันก็เข้าไปกระทืบกันคนละทีสองที
เด็กในบ้านเราใช่ไหมไปกระทืบซ้ำอีก
กระทืบซ้ำอีก
หลังจากที่เราแทงไปแล้วแปดรูซึ่งตอนนั้นน่ะก็พี่ศักดิ์ก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะเสียชีวิตถูกไหม
แทงไปแล้ว ครับ
เด็กในบ้านเราที่เข้าไปก็ไม่รู้
อ่า
ว่าเขาจะเสียชีวิต
ใช่
นี่นะฮะเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับผมบอกให้เลยนะเป็นอีกหนึ่งเรื่องผมต้องขออภัยนะกับผู้ที่เสียชีวิตไปนะผมไม่ได้มีการที่จะมาเล่าเพื่อจะแบบว่าส่งเสริมหรือว่าอะไรนะครับแต่คือเป็นเรื่องราวที่จะบอกว่าเนี่ยนะการที่เรานะครับอยู่ข้างนอกแล้วยังไงไปจี้เขาไปหักหลังเขาซึ่งเคสเนี้ยพอโดนสุดท้ายแล้วก็โดนโดนจับ
ใช่
แล้วเวรกรรมที่คุณทำเขาอะในตอนที่คุณอยู่นอกคุณก็ต้องมารับกรรม
ครับ
แล้วสุดท้ายต้องถึงกับเสียชีวิต
ครับผม
อ่ะพอพี่ศักดิ์หนีมาแล้วเป็นไงฮะ
ก็หนีออกไปนั่งอีกกองงานหนึ่ง
ก็คือถือเหล็กอันนั้นไปด้วย
ถือเหล็กอันนั้นไปด้วยแล้วก็ส่งให้เด็กในบ้านไปคือให้มันไปทิ้ง
คือพี่ศักดิ์ตั้งใจเลยใช่ไหม
ตั้งใจตั้งคือตั้งใจฆ่าอยู่แล้ว
คือมันแค้นความแค้นมากเลยไหมฮะ
ใช่ใช่คือมันทำกับเราไม่ว่าแต่ไปทำกับแม่เรา
อืม โอ้
มันมันไม่ถูกต้อง
ครับอันนี้ซึ่งเป็นกาลครั้งหนึ่งนะซึ่งนานมาแล้วถ้าถามว่าพี่ศักดิ์ย้อนไม่ได้พี่ศักดิ์อยากทำไหมฮะ
ถ้าย้อนไปได้ก็ไม่อยากทำครับคือวันนั้นน่ะมันยังไม่จับเราพวกนายนี้ยังไม่จับเราแต่จับ พวกเด็กที่ว่ากระทืบเด็กในบ้านเราเนี่ยแล้วก็เอาไปเค้น ว่าใครเป็นคนแทง แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าเด็กบ้านมันจะหลุดหรือเปล่า
ว่าจะมีใครพูดชื่อเราหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
พูดอ่าใช่ แล้วจับเด็กพวกนั้นขึ้นซอยไปประมาณหกเจ็ดคน
ก็คือเด็กพวกนั้นไม่บอก
ชื่อ ไม่บอกคือ
ว่าใครเป็นคนทำ
ใช่แต่มันมีเด็กหลุดแต่เราไม่รู้หรอกว่าเด็กคนไหนมันหลุดว่าเราเป็นคนแทงวันนั้นเขาก็ยังไม่จับ
พี่ศักดิ์ก็ยังไม่โดนจับถูกไหมอ่ะ
ใช่ ยังยัง
มาโดนจับวันไหนฮะ
จนประมาณตีสี่ตีห้าได้
ก็คือเหมือนเหมือนเหมือนมันก็เหมือนวันเดียวกันนะนะแต่เป็นเป็นช่วงเวลาตีสี่ตีห้าของอีกวันหนึ่งถูกไหมฮะ
ใช่วันเดียวกัน ใช่ใช่ใช่มีนายขึ้นไปพวกซีใหญ่ๆขึ้นมาเยอะ
ผู้คุมเนี่ยนะผู้คุม
ผู้คุมขึ้นไปขึ้นไปก็บอกว่าศักดิ์เดี๋ยวลงไปคุยกันหน่อยคือผมรู้ตัวแล้วว่าผมเกมแล้วก็ขึ้นไปก็เอาเราลงมา
ไขขังเลยตอนตีสี่ตีห้าเลยนะไขมาคนเดียวเลย
คายข้างเลย คนเดียวเลย
อืม
จะเอาเราไปตีตวน
ครับ
เราก็บอกผมไม่ตีผมไม่ได้ทำอะไรผิดเขาก็บอกว่ามีดิมึงทำผิดดิ
อืม
มึงไปแทงเขามึงยังไม่ผิดได้ไง
ซึ่งพอลงมาแล้วผู้คุมประมาณกี่คนนะในสายตาที่เราเห็นที่เราพอนับได้ยี่สิบสามสิบ
คือ น่าจะได้ยี่สิบ
ยี่สิบนะอ่ะ
ก็เรียกเราเข้าไปสอบแต่ผมก็ไม่ยังไม่รับจนเขาบอกว่านายเห็นนายเห็นเป็นคนแทงอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่รับแต่จับเราตีตวนก่อนตีตวนแล้วขึ้นซอยไปได้ประมาณวันหนึ่งพอรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งจับเราย้ายเลย
ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้เป็นคนรับสารภาพ
ใช่
ว่าเราทำตอนนั้นแต่
ใช่แต่คือว่าผมเป็นพ่อบ้านใหญ่
อือฮึ
คือถ้าอยู่แล้วมันวุ่นวาย
เพื่อให้ทุกอย่างมันแบบคลี่คลายลง
ใช่จับ
ย้ายไปที่เรือนจำ
ย้ายไปที่เรือนจำสมุทรสาคร
สมุทรสาครนะโอ้โหอันนี้กี่เรือนจำแล้วนะตอนแรกการการไปเขาบินเขาบินไปทองผาภูมิทองผาภูมิ
ทองภูมิทองภูมิกับการกับการ
ไปที่เออกับการแล้วก็มาที่สมุทรสาครอีกทีนึงอ่า
สมุทรสาคร ย้ายไปที่สมุทรสาคร
ครับ
อยู่ได้ประมาณสักเดือนมีสำเนาไปเลยสำเนาที่ว่าแทงกัน
สำเนา เหมือนว่าสำเนาเหมือนใบจับกุมอะไรอย่างงี้ป่ะฮะอ่าว่าเราเป็นผู้ต้องหาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ มี ครับ เราก็ไม่เซ็นรับเหมือนกัน
ในในเนื้อหาเขาเขียนว่าอะไรฮะพี่ได้อ่านไหม
นายพงศักดิ์จันดีกับพรรคพวกอีก หกเจ็ดคนร่วมกันทำร้ายร่างกายนายคนนี้คนนี้คนนี้ถึงแก่ความตายแต่เราก็ไม่รับก็อยู่ประมาณสักปีหนึ่งเขาเอาเรากลับไปต่อคดี
ปีหนึ่งเราก็ถึงเวลาก็ย้ายกลับไปที่เรือนจำจังหวัดกาญจนบุรีอีกรอบหนึ่งอ่ะ
กาญจนบุรี กลับไปอีกรอบ
ครับผมเพื่อไปดำเอ่อดำเนินคดีเนี้ยคดีเก่าที่เราทำไว้ใช่ไหมอ่าฮะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ไปสู้คดีอยู่ประมาณ สามสี่ เดือนทนายบอกไม่ไหวเพราะว่านายน่ะเขาเห็นว่าเราแทง
ทนายซึ่งเป็นทนายของเราเองใช่ไหม
ใช่คือ
แต่เขามองแล้วว่า
สู้ไม่หลุด
แต่กล้องวงจรปิดอะไรไม่มีไม่แต่คือว่า
คือกล้องวงจรปิดมันมันมองไม่เห็นมัน
อ่าฮะ
ครับทนายเราก็บอกว่าให้รับเลย
คดีเนี้ยในการที่เราไปแทงเขาเสียชีวิตในคุกเนี่ยมันก็เหมือนคดีที่เราเหมือนมาทำใหม่ข้างนอกแบบนี้เลยไหมฮะในการที่เราไปฆ่าคนแล้วเขาก็สอบสำนวนคดีอะไรแบบนี้ป่ะ
แล้วก็ต่อ
เหมือนกันเลยใช่ไหมฮะ
เหมือนกันเหมือนกัน
อ่ะได้ไงฮะพอทนายพูดปุ๊บพี่ศักดิ์คิดยังไง
เราเรา
ตอนนั้นเป็นไงฮะ
เราก็ต้องรับแล้วถ้าไม่รับเราก็ ตัดแทง
แล้วตอนนั้นโทษเราอะเหลือเท่าไหร่แล้วครับของโทษที่เราเข้าไปตอนแรกเลย
ตอน เหลือเจ็ดเดือนเหลือเจ็ดเดือนจะกลับบ้านแล้ว
แล้วผมถามความรู้สึกของพี่ศักดิ์หน่อยว่าเป็นไงครับพอเราต้องจนมุมแล้วอะพี่ศักดิ์คิดยังไงตอนนั้นกับโทษที่เหลืออีกเจ็ดเดือนที่จะรับอิสรภาพแล้วอะ
ต้อง คิด ถามว่าคืออยากกลับไหมอยากกลับแต่มันเป็นอย่างนี้ไปแล้วคือเราก็ไม่อยากออกแล้วความคิดเราตอนนั้นคือเป็นงานเป็นงานแล้วอ้าวรับ
อ้าวเป็นไงเป็นกันวะ
พอรับเสร็จปุ๊บก็ต่อต่อคดีมาสองปีแปด
ตอนนั้นคือเป็นการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วแต่ถ้าปัจจุบันนะตอนนี้กฎหมายข้างนอกไปใช้ในข้างในถูกไหมฮะ
ครับ
จะไม่มีแน่นอนสองปีแปดเดือนถูกไหมซึ่งที่พี่ศักดิ์โดนตัดสินแบบนี้มันเป็นกฎหมายเหมือนใน
ไม่มีไม่มีครับ กฎหมายเก่า
เรือนจำ
ใช่ใช่
อ่าเหมือนกฎหมายเรือนจำในเรือนจำณตอนนั้นถูกไหมฮะเพราะว่าผมเคยไปสัมภาษณ์ตรงนี้เนี่ยผมรู้มาว่าตอนนี้แค่มีเหล็กในครอบครองนี่ก็เกินเกินที่พี่ตัดมาแล้ว
อ่า ครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่
ถูกไหมครับ
ใช่
อืมพอมีตัวเลขเพิ่มมาอีกสองปีแปดเดือนความคิดพี่ตอนนั้นเป็นไงฮะ
สองปีแปดเดือน ความคิดเราก็พอเราตัดสินเสร็จปุ๊บเราก็ต้องย้ายกลับไปสมุทรสาครต่อคือคือว่าเขาไม่เอาไว้เรือนจำการ
อ๋อเรือน อ่าคือสิ้นสุดแล้วคือจบคดีตรงนี้ไง
ใช่ ใช่
เราก็ต้องกลับไปที่เราย้ายมาตอนแรกก็คือสมุทรสาคร
ใช่ พอกลับไปสมุทรสาครปุ๊บก็คือว่าเราไปอยู่กับบ้านแพ้วแล้วบ้านแพ้วตอนนั้นคือว่าไม่มีหัวเรือเลยคือพวกหัวเรือย้ายออกไปหมดแล้ว
ครับ
เหลือแต่พวกเด็กๆอะไรทำนองนี้
อ่าซึ่งตอนนั้นพี่ศักดิ์ก็คือสักเต็มตัวไปแล้วนะถูกไหมอ่าไปรอยสักที่คือพี่ไปได้มาจากที่ไหนฮะตอนอยู่ที่ไหน
ซักเต็มตัวแล้ว ที่วัยหนุ่มคือนั่นรอบแรก
อ๋อนั่นรอบแรกโอ้พี่ศักดิ์ก็ไปวัยหนุ่มมาเหมือนกัน
ใช่ใช่คือไปวัยหนุ่มมาสามปีก็ไปอยู่สมุทรสาคร
อ่ะ ครับ
เราไปอยู่บ้านแพ้ว
ซึ่งเด็กเด็กบ้านเรามีไหมเมืองกาญอ่ะเด็กจังหวัดกาญมีไหม
คือ มีมีมีแต่ว่ามีน้อยมีประมาณ
อ๋อแต่ว่ามีน้อย
อ่าประมาณสิบกว่าคน
ครับ
คือเหมือนแบบว่าไปช่วยพวกบ้านแพ้วก็
ไปยืนให้เขาอ่ะ
ไปยืนให้เขา
อ่าไปยืนเป็นพ่อบ้านเลย
คือไม่ใช่พ่อบ้านคือว่าไปเหมือนแบบว่า
ไปเป็นแนวร่วม
ใช่ใช่เป็นแนวร่วม
อ่าไปเป็นแนวร่วมก็เหมือนว่า คือเราไปกินอยู่กับเขาแล้วอ่ะเราก็เหมือนเด็กบ้านแพ้วไปเลยถูกไหมอ่าอ่าอ่ามีอะไรเราก็คือว่าไปกับเขาเฮไหนเฮนั่น
ใช่ ใช่ เราก็ต้องไปกับเขาถ้ามีอะไรเราต้องไปกับเขา อ่า ใช่
อ่า
แล้วก็มาตีกับอีกบ้านหนึ่ง
อีกบ้านหนึ่งที่ไม่ถูกกัน
อ่า ที่ไม่ถูกกัน
อ่ะ
ก็ตี
เหตุการณ์มันเกิดจากอะไรฮะ
ตีกันมาเรื่อยก็มันทำนองแบบว่ามันมาคมบ้านแพ้วอะไรทำนองเนี้ยก็ตีกันตีกันเรื่อยตีกันจนพ่อบ้านแพ้วกลับมามันชอบใจเรา
ก็คือ อืม
ชอบใจเราก็คือว่ายืนเป็นแนวหน้า ของบ้านแพ้ว
อืมครับ
พ่อบ้านบ้านแพ้วองค์อาจ
ผมอาจ
องค์อาจหน้าลายอาจหน้าลาย
ครับ อาจหน้าลายนะฮะ
อ่าอาจหน้าลายกลับมา ถล่มบ้านนั้นเลย
แล้วก็มีคนบอกเขาว่าเนี่ยตอนที่พี่อ่านไม่อยู่เนี่ยเหมือนพี่พี่ศักดิ์เขามาช่วยบ้านเรานะอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเขาก็เลยชอบในตัวเราก็เลยซีกันไปเลย
ใช่ ครับ อ่าใช่ใช่ ชอบ อ่า
อ่ารักในตัวเราไปเลยอ่าแล้วไงต่อครับ
เลยซี แล้วก็อยู่มาก็พอบ้านแพ้วขึ้นก็อยู่มาเรื่อยๆเกิดจลาจล
อ่ามีเหตุอีก
มีเหตุอีก
เป็นไงฮะเหตุการณ์วันนั้น
คือ
เละอีกแล้ว
เละอีกแล้วคือเละมากไปนครปฐมคือว่าจัดหนักมากจัดแบบว่าเดินไม่ได้เลย
เดินไม่ได้เลย
เดินไม่ได้เลยพอจัดเสร็จปุ๊บก็คือจับยัดซอยเลย
พอพ่อย้ายไปอยู่โคราชค่ะก็พยายามเขียนจดหมายไปหาพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือพ่อก็ไม่ได้รับเลย
คือพวกเกเรนี้คือเขาจะตัดตัดจดหมาย
อ๋อคือตัดการติดต่อเลย
ตัดตัดการติดต่อญาติทั้งหมด